จากจุดเริ่มต้นของการดำเนินโครงการนักรบเพื่อการส่งออก New Generation Trader NGT ในรุ่นที่ 1 และรุ่นที่ 2 มีผู้เข้าร่วมมาแล้วกว่า 126 ทีม ได้เรียนรู้การเป็นผู้ประกอบการ และขายสินค้าผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ เช่น Alibaba eBay Amazon และเถาเป่า เป็นต้น มียอดขายและการร่วมลงทุนมากกว่า 20 ล้านบาท และได้รับรางวัลต่างๆ ได้แก่ ทีม Landing รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในงาน International Young Startup Contest 2022 ทีม Blessings ได้รับรางวัลชนะเลิศ จากการแข่งขันไอเดียธุรกิจให้กับ Bread Talk ธุรกิจเบเกอรี่ ทีม Hana to Set ผ่านเข้ารอบ1ใน 25 ทีมสุดท้าย โครงการ GSB Micropreneur Academy 2022 by GSB Startup และทีมวันใหม่ 29 ได้รับการสนับสนุนงบประมาณ ภายใต้โครงการยุววิสาหกิจเริ่มต้น TED Youth Startup และโครงการพัฒนานักธุรกิจท้องถิ่น Local Business Startup LBS รุ่นที่ 2 ปัจจุบันสร้างยอดขายกว่า1,500,000 บาท และยังได้รับรางวัลสุดยอดกระเป๋าเจ้าเหรียญทอง ได้แก่ Gold Medal 2022 ไควโซ International Invention and Design Expo จากประเทศไต้หวัน และ International Invention and Trade Expo จากประเทศอังกฤษอีกด้วย จากนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม หรือกระทรวงอว เรียนดี มีความสุข มีรายได้ โดยยึดนักศึกษาเป็นศูนย์กลาง เพื่อให้นักศึกษามีความรู้และมีรายได้ระหว่างเรียน โดยมุ่งเน้นให้เอกชนนำและรัฐสนับสนุน จึงทำให้เกิดโครงการนักรบเพื่อการส่งออก New Generation Trader ต่อเนื่องเป็นรุ่นที่ 3 ซึ่งมีเป้าหมายผู้เข้าร่วมโครงการจากทั่วประเทศในรอบแรกกว่า 4,000 คน ซึ่งผู้ที่ผ่านการคัดเลือก จะได้เรียนออนไลน์จำนวน 72 ชั่วโมง ในด้านความเป็นผู้ประกอบการ ความรู้ในการส่งออก การสร้างแบรนด์ Branding กฎระเบียบและกฎหมายในการส่งออก USA China Bonded Warehouse การขนส่ง Logistics ข้อกำหนดการส่งมอบสินค้าระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายที่เป็นสากล Incoterm การวิเคราะห์ตลาดปลายทาง 4 ตลาด ได้แก่ยุโรป EU อเมริกา USA CLMV และ China รวมถึงการแชร์ประสบการณ์การส่งออกผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ ได้แก่ eBay Amazon Alibaba Facebook China Douyin และหลังจากเรียน Pre-Course จะมีการคัดเลือกผู้เข้าร่วมโครงการ เพื่อเข้าสู่ช่วง Deep Course จำนวน 200 คน โดยผู้ที่ผ่านการคัดเลือกเข้าสู่ช่วง Deep Course จะได้ฝึกปฏิบัติตั้งแต่เริ่มต้น จนสามารถส่งออกได้จริง โดยมีทีมโค้ชและผู้เชี่ยวชาญด้านการส่งออกที่มากประสบการณ์ ให้คำปรึกษาตลอดทั้งโครงการ และเป้าหมายสุดท้ายของโครงการนักรบเพื่อการส่งออกในรุ่นที่ 3 นี้ คาดว่าจะเกิดผู้ประกอบการส่งออกไม่น้อยกว่า 20 คน หรือทีม